สวัสดีครับ Songkran DIY ครับผม พอดีไปเจออุปกรณ์ชิ้นนี้มานะครับเห็นมีขายใน Shopee ราคาก็จะอยู่ที่ชุดละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีมาอยู่ สาม ตัวแบบนี้ แต่ว่าราคา ยี่สิบเก้า บาทนี่คือยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์หรือว่าเป็นหัวต่อที่มาต่อกับบล็อกกระแทกต่างๆนะครับ เพื่อให้มันสามารถจับดอกไขควงที่เป็นแบบหกเหลี่ยมได้ พูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนบล็อกที่เราใช้งานอยู่เนี่ยให้กลายเป็นไขควงกระแทกได้แบบง่ายๆนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องแกะอะไรสักอย่างแค่มาเสียบที่หัวบล็อกก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับอ่านะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนการใช้งานนี้ต้องบอกว่าง่ายดายมาก ส่วนเหล็กตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กที่ป้องกันนะครับ ไม่ให้หัวตรงนี้มันหลุดออกมาจากหัวบล็อกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ยางโอลิงปิดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้ก็แน่นแล้วนะครับเนี่ยเวลาจะเอามาใส่กับดอกไขควง มันจะล็อกแน่นเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะครับ หรือจะใช้เป็นหัวที่เป็นลูกบล็อกแบบนี้ก็ได้เอาไว้ไปยิงหลังคาต่างๆนะครับ หลังจากที่เราเลิกใช้เราก็สามารถที่จะถอดออกมาเพื่อเอาไปเปลี่ยนใช้งานกับตัวอื่นได้แล้วนะครับ มันก็จะแน่นอยู่พอสมควรเลยทีเดียว อย่างตัวนี้นะครับของ DeWalt หัวบล็อกมันจะเป็นแบบตันๆ เราก็สามารถที่จะใส่ใช้งานได้เช่นกันนะสำหรับตัวนี้เนี่ยครับแน่นๆเช่นกัน หรือบล็อกบางตัวอย่างเช่นโอซุกะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นรูที่เอาไว้สำหรับใส่ดอกไขควงมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถใช้งานได้แต่ว่ามันไม่ค่อยแน่นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ โอกาสที่จะหลุดนี่คือไม่มีเลย มันจะสามารถดึงออกมาได้ก็ต่อเมื่อเราทำการปลดล็อกนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ทุกคนตัวนี้ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นผมเห็นว่าเออมันน่าสนใจดี ก็ลองซื้อมารีวิวให้ชมกัน เอามาใส่กับดอกไขควง แล้วก็ลองขันสกรูให้ชมกันนะครับใช้งานได้สบายๆ ไม่ต้องกลัวว่าหัวไขควงจะหลุดออกมา หรือจะใส่เป็นหัวบล็อกหกเหลี่ยมแบบนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สั้นๆ ไปก่อนแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่